High ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มิงจะมารีวิวไฟฉาย Olight Javelot mini สีส้มตัวนี้ค่ะ เป็นสี limited ที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเขาเนี่ยจะสวยแค่ไหน ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันที่ราคาก่อนค่ะ Olight Javelot mini สีส้มเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ แต่ช่วงโปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือจะซื้อเป็นชุดสุดคุ้มก็ได้นะคะ ราคาเนี่ยจะลดลงมาเยอะเลย ที่สำคัญช่วงโปรเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ลูกค้าที่ลงทะเบียนใหม่จะได้รับ ไอ ทรี อี อี โอ เอส ฟรี หนึ่ง ชิ้นค่ะ ส่วนลูกค้าเก่าก็จะได้รับคูปอง เก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นลูกค้าระดับเงินเนี่ยจะเริ่มวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะ เวลา สองทุ่ม สมาชิกทั่วไปจะเริ่ม สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ เวลา สองทุ่มเช่นกัน สิ้นสุดโปรเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบโมงเช้านะคะ แต่ถ้าสำหรับใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไม่ทันช่วงโปรโมชั่น สามารถใส่รหัสส่วนลด Minky เพื่อรับส่วนลดพิเศษ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อสินค้าของ Olight ได้เลยค่ะ ส่วนลดนี้นะคะไม่สามารถใช้ได้กับสินค้าที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ รายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็โค้ดส่วนลดเนี่ย มิงลงไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เรามาดูตัว Javelot mini กันต่อค่ะ กล่องที่ได้มาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกับตัวสีดำที่มิงมีเลยค่ะ แต่ว่าตัวสีส้มเนี่ยจะมีเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่า limited edition ด้านในเนี่ยก็จะมีคู่มือสายชาร์จแล้วก็ไฟฉายค่ะ สายชาร์จเนี่ยจะเป็นสายชาร์จแบบหัวแม่เหล็ก เอ็ม ซี ซี หนึ่ง แอมป์นะคะ ตัวไฟฉาย Javelot mini ตัว Limited Edition นะคะ เขาก็จะมาพร้อมเคสพลาสติกอย่างนี้ค่ะ ตัวเคสเนี่ยดูแข็งแรงดีนะคะ สามารถหนีบกับกางเกงหรือว่ากระเป๋าก็ได้ เดี๋ยวขอเอาแผ่นแปะเลนส์ออกก่อนนะคะ มิงว่าสีส้มที่เขาทำออกมานะคะทำออกมาได้สวยเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นไฟฉายสีส้มตัวแรกของมิงเลย สวยมากๆค่ะ มิงมีสีดำอีกตัวด้วยนะ มิงจะเทียบให้ดูนะคะ สวยคนละแบบเลย การออกแบบเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างค่ะ แต่ว่ามิงแอบชอบสีส้มมากกว่าสีดำนิดนึงนะคะ ตัว Javelot mini นะคะ จะมีสวิตช์หางแค่สวิตช์เดียวเท่านั้นนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็จับแบบนี้ค่ะ ตัวสวิตช์หางของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะออกแบบให้กว้างแล้วก็แบนเป็นพิเศษ เห็นตรงนี้ไหมคะ เขาจะออกแบบขอบกว้างออกมาเลย ซึ่งข้อดีก็คือเวลาใช้แบบ hands-free ค่ะ เราสามารถตั้งแบบนี้ได้ง่ายขึ้น เวลาจะเอาไปแปะกับแม่เหล็กนะคะ ก็แนบสนิทแล้วก็แน่นขึ้นค่ะตัวไฟฉายเนี่ยขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เขาออกแบบมาเพื่อเป็นกึ่ง edc ซึ่งสามารถพกพาง่ายค่ะ body เนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะ มีการออกแบบพื้นผิวกันลื่นตรงนี้ และก็มีร่องระบายความร้อนอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงบริเวณ bezel ของตัวสีส้มจะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับสีส้มดีค่ะ ขอบเนี่ยจะมีความหยักนิดๆ ให้ความรู้สึกถึงความเป็นไฟฉายสไตล์ยุทธวิธีนะคะ ตัวเลนส์ แอล อี ดี นะคะ จะมีรู output แบบกลมค่ะเห็นตรงนี้ไหมคะ สีเหลืองๆเล็กๆ ซึ่งเขาเนี่ยจะให้ความสว่างของ hotspot ตรงกลางลำแสงชัดเจนแล้วก็พุ่งไกลค่ะ ตัว reflector เนี่ยก็ออกแบบมาให้แสงมีการบานออกด้านข้าง สว่างพอควรด้วยนะคะ จะเห็นได้จากในคลิปที่มิงออกไปถ่ายด้านนอกมานะคะ ลักษณะของแสงเนี่ยจะเป็นแสงแบบโฟกัสคล้ายกับสปอตไลท์ค่ะ คือจะส่องตรงไปที่วัตถุด้านหน้าที่อยู่ไกลๆเนี่ยได้สบายเลยค่ะ ตัวไฟฉายนะคะจะมีขนาดความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิเมตรค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางกลางลำตัวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางบริเวณหัวนะคะอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักรวมแบตเตอรี่นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัมค่ะ มาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด กันได้ทั้งน้ำฝนหรือว่าแช่ในน้ำเนี่ยได้สบายเลยนะคะ มาตรฐานการกันกระแทกเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะตัวแบตเตอรี่นะคะจะเป็นชนิดลิเธียมไอออนค่ะ รหัส หนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์ สองพันสี่สิบ มิลลิแอมป์ค่ะ สามจุดหก โวลต์ ก่อนใช้งานเนี่ยมิงแนะนำให้ชาร์จแบตให้เต็มก่อนใช้นะคะ และตัว Javelot mini เนี่ยเขาจะมีการสั่นเตือนเวลาแบตใกล้หมดด้วย ถ้ามีการสั่นเตือนถี่ๆเนี่ยมิงแนะนำให้รีบชาร์จได้เลยค่ะ วิธีการใช้นะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าจะมีแค่แสง low กับแสง high เท่านั้นเอง ถ้ากดสวิตช์นะคะ ลึกสุดจะได้แสง high ค่ะถ้ากดสวิตช์เบาๆ แค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะได้แสง low ถ้ากดแล้วปล่อยมือทันทีเนี่ยไฟก็จะติดตลอดแบบนี้นะคะ แต่ถ้ากดแบบชั่วคราวเนี่ยก็ค้างนิ้วไว้ค่ะ พอปล่อยนิ้วเนี่ยไฟก็จะดับลง แสง high เนี่ยจะให้ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพัน Lumens ค่ะ สว่างได้นานถึง หก นาทีครึ่ง จากนั้นเนี่ยเขาจะ drop แสงลงมาอยู่ที่ ห้าร้อย Lumens นะคะ ได้อีก เจ็ดสิบแปด นาที แล้วก็จะ drop แสงลงมาอยู่ที่ สองร้อย Lumens ค่ะ ได้อีก สิบเก้า นาที ส่องได้ไกลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกร้อย เมตรนะคะ ความเข้มแสงที่จุดศูนย์กลางของแสง high นะคะ สูงสุดอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพั พันสามร้อยยี่สิบ แคนเดลาค่ะ ตัวแสง low นะคะ จะสว่าง สองร้อย Lumens ค่ะ สว่างได้นานถึง สี่ ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีเลย ส่องได้ไกล สองร้อยหกสิบเจ็ด เมตร ความเข้มแสงที่จุดศูนย์กลางของแสง low นะคะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แคนเดลาค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูคลิปรีวิวแบบละเอียดของตัว Javelot mini นะคะ มิ้งเคยรีวิวให้ดูแล้วนะ สามารถไปดูคลิปที่กำลังขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้นะคะ หรือว่าจะกดใต้คลิปก็ได้นะคะ มิ้งอาจจะวางลิงก์ไว้ให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า มิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ